สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะส่องเขาเมื่อเราห่างออกมานะ พลังงานไพ่ชาวธาตุลมนะคะพฤษภเออไม่ใช่ <laughs> ขออภัยพฤษภมาจากไหนเชียว มิถุนตุลกุมนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณห่างจากเขาออกมานะ เราจะส่องพลังงานความรู้สึกของคนของคุณนะที่เชื่อมโยงมาถึงคุณหรือรู้สึกอะไรยังไง เขาเป็นยังไงปฏิกิริยาของเขาคือเราส่องชีวิตเขานะคะหมอแจนได้อธิษฐานจิตและเปิดไพ่ไว้ให้ชาวธาตุลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะไพ่ที่คุณได้นะคะ Five of Swords นะคะ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Death Ten of Cups Three of Cups Ace of Pentacles Five of Pentacles แล้วก็ The Moon นะคะ Seven of Cups The Fool นะคะ Energy พลังงานเนี่ยนะหมอรู้สึกว่าคนของคุณเนี่ยนะคะ เขากำลังรู้สึกว่าเขาอะกดอารมณ์ความรู้สึกของความต้องการนะคะที่คิดนะในความรู้สึกที่มันแบบ intense รู้สึกลึกซึ้ง ยากที่จะนะคะดับมันลงได้ ยากที่จะปล่อยความรู้สึกนั้นออกไปได้ กดอารมณ์ความรู้สึกให้นิ่ง ให้หยุดคิด ให้เลิกคิดถึง ให้เลิกคิดอ่านะคะหยุดนะคะว่าเออสิ่งเนี้ยเขาเคยนะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนมีความสุข บรรยากาศเหมือนแบบว่ามีความอบอุ่น มีคนที่มาหามาดูแลเอาใจใส่นะคะบรรยากาศรู้สึกเบาสบาย เหมือนคนในครอบครัว เหมือนว่าเราเนี่ยนะในความสัมพันธ์เนี้ยเข้าอกเข้าใจกันดีแล้วนะคะเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ห่วงใยกันไว้วางใจกันนะตอนที่มีคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุลม ตอนเนี้ยนะเขาก็พยายามจะบอกตัวเองว่าเป็นแค่คนร่วมงาน เป็นคนรู้จัก เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรนะคะเป็นลูกศิษย์ เป็นลูกน้อง เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขาพยายามจะบอกตัวเองว่า อืม มันได้ห่างไปแล้ว มันได้จบไปแล้วในสถานการณ์นั้นน่ะ ที่เคยมีเขาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันไม่มีเขาแล้วนะคะ คือเหมือนสิ่งเนี้ยนะ คนคนนั้นของคุณนะคะ รู้สึกสถานการณ์ว่า เออ มัน มันจบไปแล้วแหละนะคะ ความสุขสิ่งนั้นหรือความเอาแต่ใจของเขาที่รู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเป็นความสุขของคุณ เอ่อ ความสุขของเขาที่เขาต้องการนะคะ ตัวเราอ่ะก็จะทำสิ่งนั้นให้เขานะคะ อะไรสิ่งนี้นะ ทีนี้เมื่อเขาพยายามจะแบบกดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้ มันก็ยิ่งพยายามนึกถึงนะคะเขาก็ยิ่งนึกถึง ในตอนกลางคืนนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ พอในตอนกลางวันเนี่ยเขาก็พยายามจะข่มอารมณ์ อาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะอยู่กับผู้คนอื่นมากมาย เช่น มีลูกน้อง มีบริวาร มีหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้คน มาอะไร ผู้คนที่เขาต้องเจอนะคะในชีวิตประจำวันในไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยนะคะ ทีนี้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า โอเค ก็นะคะกดอารมณ์ความรู้สึกที่จะไม่คิดถึงคุณอะมันก็โอเค มันก็ทำได้อะมันก็พอทำได้นะคะ พอตอนช่วงกลางคืนนะคะ ความรู้สึกที่จะกดไว้เนี่ย นะคะ มันก็ต้องบังคับตัวเองนะคะ เพราะความรู้สึกอะมันใหญ่ขึ้นนะคะ ความรู้สึกมันมากขึ้น ความรู้สึกมัน intense ไอสิ่งที่มันอยากจะจบนะคะ มันก็เหมือนอยากจะจบ เหมือนบังคับให้มันจบ แต่เมื่อเหมือนมันยิ่งคิดนะคะ มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ ภาพคุณมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแบบ มันมีอิทธิพลมาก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 ที่สุดนะคะ ที่สุดเลยนะ Ace of Pentacles เนี่ยกับ Five of Pentacles เนี่ยเขาเลยรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เขาอะนะคะ รู้สึกมาก และเขาก็รู้สึกว่า หงอยเหงานะคะ เหมือนไม่ได้รับความสำคัญนั้น อยากได้รับความสำคัญจากสิ่งที่คุณเคยทำให้เขาตอนนั้นนะคะ เห็นไหมคะ เขารู้สึกขาดแคลน เขารู้สึกหงอยเหงา เขารู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเฝ้ารอคอยนะ Queen of Pentacles เนี่ยมันเป็นลักษณะของสิ่งที่คุณเคยให้เขาเนี่ยนะเคยให้เขาอาจจะเป็นความดูแล take care ใจดี เอาผลไม้ไปฝาก เอาขนมไปฝากนะ ใจดีอะไรของคุณก็แล้วแต่เอาดอกไม้ไปให้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเอาใจอะนะคะ เขารู้สึกว่าสิ่งนั้นที่มันเคยแบบดีมากอะตอนนี้ไม่มีสิ่งนั้นแล้วอะ เอออะไรสิ่งเนี้ยนะคนคนนั้น ตอนกลางคืนนะคะ สิ่งเนี้ยมันยิ่งกลางคืนน่าจะไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่นะคะเพราะกลางวันอาจจะต้องทำงานและกลางคืนก็พยายามจะหลับ แต่ก็ยิ่งคิดนะคะ มันเป็นภาพที่แบบดึงดึงสิ่งที่คุณเคยทำสิ่งดีๆ ให้อะไรสิ่งเนี้ยนะ ความสุขที่เคยอยู่ด้วยกันนะ คิดมากกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับนะคะ อาจจะแบบนอนไม่หลับนอนหลับแป๊บๆแล้วก็ตื่นนะคะ แล้วก็คิดถึงเรื่องของคุณ The Moon นะ บอกใครไม่ได้นะคะอะไรเนี่ยนะ แบบ อาจจะนั่งมองจันทร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบทำบรรยากาศทำโรแมนติกนะคะทำพลังงานที่โรแมนติกเหมือนว่าเออคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่ นะเขาไม่สามารถเล่าหรือบอก ใครได้นะคะไม่สามารถบรรยายนะบรรยายความรู้สึกที่ท่วมท้นมากๆในใจของเขาที่เขารู้สึกอึดอัด บอกใครไม่ได้ความสัมพันธ์นี้ต้องเก็บไว้ต้องซ่อนไว้นะมันเป็นสิ่งที่เหมือนว่า มันเป็น คือคือมันเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่มัน มัน intense อะมัน deep ลึกที่มันเหมือนว่า ถ้าคล้ายๆไฟก็คือมันเหมือนจะไฟที่เผามอดไหม้ใจของเขาอะนะ พลังงานไพ่ The Death ที่มันมีรูปผู้หญิงกับผู้ชายแล้วมันมีไฟเผาอะนะไฟเผา มันรุ่มร้อนมันเล่าร้อนมันคิดถึงอะมันโหยหานะคะ The Death เนี่ยนะ แต่เวลากลางวันเขาก็พยายามจะแบบ ให้มันรู้สึกเหมือนเบาสบายอะมันจะกดอารมณ์ไว้เพราะเขาไม่ได้เหงาไงคะเพราะเขาอยู่กับคนอื่นมากอาจจะเป็นคนงานอะไรก็แล้วแต่ที่เขาต้องคุยปฏิสัมพันธ์อะไรมันก็ทำให้เขารู้สึกเออเบาเบาเบาสบายนะเออแต่ก็คิดถึงมันก็แหละนะคะ ทีนี้เขาก็คิดอีกว่า ผู้คนเหล่านั้นน่ะนะในตอนตอนกลางวันมันก็ไม่เหมือนคุณนะคะ ไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะอาจจะเป็นลูกน้องอาจจะเป็นคนงานอาจจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์อะไรเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ให้ความอบอุ่นมันไม่ให้การดูแล take care หรือไม่รู้ใจหรือแบบทำให้เขารู้สึกเหมือนว่ามันไม่ถูกใจอ่ะมันไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ <laughs> นะคะอะไรสิ่งนี้นะ ทีนี้เขาก็พยายามจะทำตัวเองเหมือนว่าอืม ต้องต้องทำตัวให้มีความสุขสินะคะเมื่อก่อนเราเคยได้สิ่งนั้นอ่ะเอาแต่ความสุขของตัวเอง เขาอยากได้อะไรเนี่ย คุณทำให้เขาแบบมีความสุขสุดเลยอ่ะนะคะ ตอนเนี้ยเขาก็เลยคิดว่า นะ สิ่งที่เขาคิดและเขาฝันนะคะอาจจะหมายถึงว่านั่งฝันจินตนาการมโนจินตนาการเรื่องคุณก็ได้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรก็ได้ตอนที่เขานอนไม่หลับนะคะคิดคิดถึงคุณนะ คิดถึงตอนที่อยู่ใกล้ชิดกันมากกว่าคิดถึงตอนที่อยู่ใกล้กันทำงานด้วยกันร่วมงานกันดูแล take care นะสิบถ้วยนะฝันคิดถึงหรืออาจจะฝันว่า ถ้าได้แต่งงานกับคุณมีลูกอันนู้นอันนี้อาจจะคิดสิ่งนั้นได้ด้วยนะแต่ทีนี้พลังงานเนี้ย มันอาจจะหมายถึงว่าตอนกลางคืนเขานะคิดถึงคุณจนหลับแล้วฝันไปฝันไปเลยนะคะฝันถึง นะ สิ่งที่เขาตอนเนี้ย ยังไม่สามารถเป็นอิสระจากอะไรบางอย่างนะคะเขาคิดถึงความเป็นอิสระหรือหมายถึงว่า เอ่ออยากออกจาก สิ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ที่ควบคุมเขาไว้หรือเขาอยากจะกล้าหาญไม่สับสนความรู้สึกตัวเองหรือว่าเริ่มต้นนะคะคือแบบลองเสี่ยงเออเสี่ยงดูสักทีนะเสี่ยงดูสักทีที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขอะกล้าหาญที่จะแบบว่า เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ คนนี้แสดงว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแลกันเป็นความรู้สึกที่ดีหรือเป็นมิตรภาพ เพราะไพ่มันขึ้นในลักษณะสามถ้วยนะคะ เพื่อน แต่เชื่อว่า เรา นะคะชาวธาตุลมอ่ะ ตัวคุณอ่ะนะ คาดว่า ความสุขของเขาคุณทำให้คุณรู้ว่าเขาต้องการแบบไหนแบบไหนเป็นความสุขอ่ะนะคะก็คือง่ายๆ เขาชอบสิ่งที่คุณทำให้นะแต่เขาอ่ะไม่ได้คิดที่จะทำสิ่งนั้นให้คุณบ้าง ก็คือเหมือนเอาแต่ใจตัวเองที่อะไรที่ฉันชอบอะไรที่เป็นความสุขของฉันเนี่ย ฉันเธอทำให้เออดีฉันชอบ นะคะ หรือว่าเอาแต่ความสุขของตัวเองบางทีเขาอาจจะ ไม่ได้รู้ก็ได้ไม่ได้คิดก็ได้ว่าควรจะเริ่มต้นสิ่งนั้นที่ นะ รู้สึกรู้สึกว่าชอบคุณรู้สึกว่าอยากเป็นแฟนรู้สึกว่าอยากหลุดออกจากพัฒนาการของเพื่อนคนร่วมงานหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะ เออเดี๋ยวก่อนนะมันมีความรู้สึกอีกอันหนึ่งด้วยที่แบบ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นหัวโขนของเขาของคนคนนี้ ที่มันใหญ่อะ กดกดเขาไว้นะคะเออหัวโขนภาระหน้าที่ของเขาตำแหน่งงานนั้น เขาไม่สามารถที่จะมีแฟนมาแต่งงานกับคุณมาเป็นแฟนกับคุณมาทำปฏิสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่มากเกินมิตรภาพหรือกัลยาณมิตรนะคะอะไรแบบนี้นะ คนนี้อยากหลุดนะคะไม่ถึงว่าความคิดถึงนะความคิดนะอยากจบหรืออยากหลุดออกจาก ความรู้สึกที่ มีความสุขอะนะคะคล้ายๆเหมือนว่าคุณเป็นสารเสพติดสำหรับเขาอะเป็นโคเคนไปแล้วอะนะเสพติดความสุขที่คุณมีให้เสพติดคุณนั่นแหละนะคะ เขาก็เลยว่า อืมทำยังไงดีอะนะคะ อยากเป็นอิสระจากความสุขนั้นความคิดถึงนั้น อะไรแบบนี้นะที่คุณอะให้ความอบอุ่น ความมั่นคงความปลอดภัยสิ่งที่เขาอะไม่เคยได้รับจาก ที่ไหนๆนะคะ แบบดีเลยอะเต็มเลยอะคือแบบว่า เออ ให้เกียรติยกย่องเชื่อถือศรัทธาเอาอกเอาใจอะไรก็แล้วแต่นะคะให้เกียรติอะไรสิ่งนี้นะคะ เหมือนคนในครอบครัวน่ะหวังดีห่วงใย นะเป็นห่วงอะไรสิ่งนี้นะคือไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่มา กลัวเออกลัวเป็นอันตรายกลัวไม่ปลอดภัยกลัวอะไรก็สารพัดอะนะคะก็คือเป็นห่วงเอาง่ายๆนะคะ สมมุติถ้าอยู่ไกลกันก็ถ้ามันจะมีเรื่องอะไรที่ใกล้สถานที่เขาคุณก็จะโทรหาว่า เป็นอะไรไหมอะไรสิ่งเนี้ยนะคะเป็นคนแรกที่ที่คุณจะโทรไปหาไปถามอะไรสิ่งเนี้ยนะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบนั้นแบบเป็นห่วง นะคะมันก็เลยทำให้สิ่งเนี้ยมันยิ่ง มันยิ่งชัดมันชัดนะคะสิ่งที่ต้องกดไว้อะนะคะสิ่งที่กดเขาไว้อะกดว่า ไม่ให้เขา โหยหานะคะ อารมณ์ นะอารมณ์นะ The Moon เนี่ยนะอารมณ์ความรักความรู้สึกที่มัน พุ่งพล่านนะคะอารมณ์ความรักความรู้สึกที่มันพุ่งพล่านนะ ที่คิดและจินตนาการนะในความคิดในหัวของเรานะคะ คือเอาง่ายๆแหละถ้าคนเราอ่ะจะมีอารมณ์อะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องคิดแล้วก็จินตนาการถึงคนของที่ตัวเองรักถูกไหมคะนั่นแหละนั่นแหละสิ่งเนี้ยนะคะ จริงๆจริงๆคนนี้นะก็คือเขาอ่ะอยากจะทำอะไรนะตามอารมณ์ตามอารมณ์ตัวเองบางทีเขาคิดนะว่า ถ้ามันไม่มีหัวโขนอันนี้สวมอยู่ เขาไม่ต้องกดสิ่งนี้ไว้นะกดนะตำแหน่งการงานหรืออะไรของเขาก็แล้วแต่ที่เขามีอยู่นะ เอ่อเป็นอิสระนะคะ ไม่โดนครอบโดยสิ่งนี้ ถ้าเขาไม่ห่วงนะห่วงหน้าตาห่วงชื่อเสียงห่วงสังคมตัดสินว่าเขาจะเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีสังคมไม่ยอมรับศีลธรรมศาสนาประเพณีอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละนะคะ นะคะเขาแบบอยากจะแบบ ฝันนะเออฝันจินตนาการว่าเขาอยากจะแหกแหกกรอบเออแหกข้อเออแหกข้อก็ได้นะคะแหกกฎเนี้ยกฎเกณฑ์เนี้ยกฎเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันครอบไว้อะ ไปหาคุณนะคะเป็นอิสระทำตามที่ใจปรารถนาได้ไหมมันก็เป็นแค่ได้ห่วงฝันจินตนาการอะไรแค่เนี้ยเนี่ยแค่นี้จินตนาการนะคะ นี่คนของคุณไม่รู้นะว่าราศีอะไรหมอไม่รู้แต่มีธาตุน้ำนะมีอันพิจิกกับมีน เอ่อ บางทีอาจจะเป็นธาตุลมแล้วก็ธาตุดินแล้วก็อาจจะมีดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเขาอาจจะอยู่พิจิกหรือเดือนพฤศจิกาก็ได้หรือเดือนมีนาก็ได้นะคะ energy เหมือนคนที่เป็นดาวจันทร์หรือดาวศุกร์อยู่ธาตุน้ำนี่แหละนะเนี่ยมีนกับ พิจิกเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาจะจินตนาการอะไรได้ล้ำนะคะ เนี่ยสิ่งเนี้ยที่เขาคิดเนี่ยนะคะเขาคิดเป็นฉากเลยเขาคิดถึงความสุขเขาคิดถึงอะไรเงี้ยเขาจะคิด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  นะจินตนาการจนหลับไปแล้วก็ฝันนะคะฝันเนี่ย ฝันว่าน่าจะได้ทำตามอะไรปรารถนาหรือว่า อยากจะเป็นกลับมาเป็นคนสำคัญนะคะของ ของชาวธาตุลมความรู้สึกเขานะ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์หรือพูดคุยนะคะ อยากจะให้โชคชะตาเนี่ยนะคะหรือเขาอะนะจะ action นะในวันข้างหน้าเนี่ยนะ คาดว่าน่าจะโทรหา นะคะสิ่งที่เขาคิดนะแบบอยากจะโทรหาคุณอะ แต่จริงๆห้าดาบกับหนึ่ง Eight of Pentacles เนี่ยก็คือเขาคิดถึงเรื่องหน้าหน้าตาตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญนะคะ ในในในสิ่งที่เขาครอบครองหรือมีอยู่นะคะหรือตำแหน่งการงานเนี้ยนะหน้าตาสังคม แล้วก็ความเป็นอีโก้ของเขาห้าดาบนะคะ เขาคิดว่า ถ้าเขากดอีโก้สิ่งเนี้ยและเขาเห็นว่าหัวใจหรือความรู้สึกเขาสำคัญ เหมือนตามที่เขาคิดอะนะคะ เขาจะโทรหาคุณ เขาจะติดต่อสื่อสาร เพราะว่าเขาอยากเริ่มต้นว่า เขาเจอคุณหรือได้คุยกับคุณเนี่ย เอาง่ายๆ เจอและคุยนะคะ ได้คุยกันนะ ติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์ด้วย และเขาก็คิดว่ามันมันดีอ่ะ มันดีที่สุดในโลกเลย มันดีที่สุด แสดงว่าคุณน่าจะดูแลเอาใจเขาใส่เขาดีมากกว่าคนในบ้านในครอบครัวใครทั้งหมดที่เขาเคยเจอนะคะ The World เลยนะ คุณเป็น The World เลยนะคะ เขาจะเริ่มต้นเหมือนว่าทำให้ตัวเองมีความสุขบ้างได้ปะอะไรสิ่งเนี้ย เหมือนเขาพูดกับตัวเองอะแหละว่าทำไมไม่เคยทำให้ตัวเองมีความสุขอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ อยากพูดคุยแต่ก็ไม่กล้าโทรนะคะเพราะอีโก้ของเขา ความขัดแย้งความย้อนแย้งนะคะ อะไรสิ่งเนี้ยนะคะแต่ก็อาจจะกลัวหน่อยๆกลัวหน่อยๆเหมือนกลัวเสียหน้า หรืออาจจะกลัวประมาณว่า ก็เลยสับสนไงว่าเออถ้าคุณถ้าคุณบอกไม่แล้วล่ะ โทรมาทำไมอะไรสิ่งเนี้ยนะ ถ้าคุณพูดอย่างเงี้ย แล้วเขาจะทำยังไงอะไรสิ่งเนี้ยนะคะก็ก็กลัวเสียหน้านะคะก็เลยสับสนไปใหญ่เลยนะคะ ว่า เออ อืม เดี๋ยวเขาจะหาว่า คุณนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวตัวคุณน่ะ ก็จะพูดในทำนองเหมือนว่า คิดถึงแล้วสิ ถึงโทรมาอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ จนแบบเขาอาจจะไม่เคยทำสิ่งนี้นะคะมันอาจจะมีความอายอายอะไรสิ่งนี้นะคะ แบบไม่ไม่ไม่เคยทำอ่ะเออ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยจึกจึกจึกยืออยู่อะไรแบบนี้นะคะ ว่าเออยังไงดีนะคะ ก็ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปอะไรสิ่งเนี้ย แล้วก็อาจจะแบบยอมยอมรับอ่ะยอมรับกับ ยอมรับกับชะตากรรมความรู้สึกตัวเองแหละนะพยายามหยุดนิ่งหยุดนิ่งไว้แต่ หมอไม่รู้นะว่าคนนี้น่าจะไปดูดวงส่วนตัวหรือไปปรึกษาหมอดูหรืออาจจะไปดู YouTube ช่องไหนช่องไหนอะไรสิ่งนี้นะคะ หมอเห็นมันว่าเขาน่าจะไปคุยหรือไปดูดวงหรือไปอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีพลังงาน The Tower นะ โอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่หมอดูต้องพูดอะไรสักอย่างให้เขาแล้วแหละนะคะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวโอ้ยเออเนี่ยหมอแอบดูข้างในนะมาดูช่องหมอแจนมา เดี๋ยวหมอจะได้บอกให้ไพ่ที่ซ่อนไว้ข้างในเนี่ยดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขานะ ดีสุดดีมาก ดีมากเลยอ่ะ คือไม่บอกดีกว่านะ เอาไว้ดูดวงส่วนตัวจะบอก <laughs> นะคะ โอเคนะ ชาวธาตุลมแค่นี้ <laughs> ราศีที่ไม่เกี่ยวข้องพิจิกนะคะ <laughs> ราศีมีนโอ้ยไพ่ดีมากเลยตายแล้วตายแล้ว โอ้โห อยากจะพูดเหลือเกินนะ แต่มันเป็นดวงรวมอ่ะ อันนี้สิ่งที่ซ่อนไว้พูดไม่ได้อ่ะ จักรวาลไม่ให้พูดเนี่ย โอ้โห เนี่ย Tower มาเปรี้ยงเลยเดี๋ยวหมอแจนหยุดก่อน <laughs> โอเค โอเค แต่คือต้องดูดวงส่วนตัวนะ โอ้โห ไม่น่าจะเชื่อเลยอ่ะ ข้างนอกว่าดีแล้วข้างในดีมาก อ่ะ ชาวธาตุลม ถ้าอยากจะรู้ว่าคนนี้เป็นคู่คุณไหมนะ ดูดวงส่วนตัวแล้วกันนะ มา มาดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนี่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไพ่มันขึ้นว่าให้เขาให้คุณมาดูดวงส่วนตัวพอดีหมอจะพูดแปลต่อไพ่ Tower มันมานะ แล้วก็ Wheel of Fortune แบบ อย่าไปพูดบอก มันสิ่งที่มันเป็นในอนาคตกับดวงรวมไม่ได้ เดี๋ยวเขาทึกทักเอา แล้วเราก็จะมันวิบากกรรมมาถึงเราไม่เอานะคะ <coughs> นี่ดวงรวมนะ พิจารณานะ สิ่งที่พูดไปนะคะ ว่าเออจริงหรือเปล่า สมมุติถ้าคุณบอกเฮ้ยหมอแจนหนูจะรู้ได้ไงว่าเขาคิดอย่างนี้จริงไหมอ้าวคุณก็ต้องคุณก็ต้องฟังในในช่วงที่หมอพูดถึงแปลหมายถึงตัวคุณที่เคยกระทำกับเขาสิว่าตัวจริงไหมคุณทำสิ่งนั้นไหมเขาก็เลยต้องคิดสิ่งนี้ ถ้าคุณทำไม่ดี ทำไม่ดีทำไม่ไม่ได้เอาใจไม่ได้นู่นนี่ใครจะคิดถึงทำไมอ่ะถูกปะล่ะแต่ถ้าคุณทำดีแบบ ในโลกเนี้ยเออไม่ใช่ในโลกเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อตั้งแต่เกิดมาเนี่ยฉันยังไม่เคยเอาใจผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหนเท่าเยคนเนี้ยแต่คนเนี้ยเออเนี่ยคิดสิ่งเนี้ยถ้าคุณพูดสิ่งเนี้ยในใจของคุณน่ะ เออนั่นแหละอันนั้นใช่อันนี้ตรงอันนี้นึกออกใช่ไหมมันมีเหตุและมันต้องมีผล ไม่ว่าเราจะดูฝ่ายเดียวฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณมันมีเหตุและมีผลถูกไหมคะมันถึงได้เกิดสิ่งนี้ถ้ามันไม่มีเหตุผลว่าคุณไม่เคยทำอะไรเลยเฉยไม่ได้สนใจเขาสิ่งเนี้ยมันจะเขาจะคิดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ get นะ get นะคะโอเคนะ เอาล่ะนะไว้เจอกันดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะอาจารย์ลมนะคะเอาล่ะนะคะหมอแจนไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสมัครสมาชิกช่องนะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครอุ้ยหมอแจนเห็นเลขสองศูนย์สองศูนย์ด้วยอ่ะเพื่อนๆโอ้ my god Angel confirm อ่ะนะคะ Angel confirm แล้วนะคะไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ